ไปแล้วบ่บักหล้า
แม่น ผมสิไปแล้ว
เออ ไป ไป ฟ้าวไป เดี๋ยวแม่สิเอาข้าวลงไปส่งอยู่นาเด้อ
ครับ ไปก่อนเด้อแม่
จ้า ไป ไป อย่าลืมบักจกบักหาเด้อล่ะ ไป
หิวข้าวเว้ย
ป๊าด มันจักโมงจักยามแล้วเนี่ย บักหล้าบ่หิวข้าวแล้วบ่เนี่ย
มื้อนี้มาอิ่มบุญแท้น้อ เบิ่งท้องฟ้าดู งามคือคนเว้าแท้วะ อุ้ย บ่มีตาเบิ่งคนบ่น้อย ย่างอยู่นี่ฮะ โอ้ย เสื่อมเบิดแล้ว โอ้ ลุกไปจังได๋น้อยเนาะ
แม่เจ้าคือนานมาแท้เฮ็ดหยังอยู่
แม่เฮ็ดกับข้าวมาส่งลูกกันเด
เฮ็ด้กับข้าวหยังคือเฮ็ดดนแท้
โอ้ยแม่ก็อยู่ในครัวเฮ็ดเวียกหลายอย่าง
หลายอย่างบ่แม่นคาแต่เล่นบ่
โบแม่ค่ะรู้อยู่ลูกหิวข้าวบ่
ฮะ แม่ลูกหิวข้าวนี่ มันสิตายแล้วนี่
โอ้ยแม่ขอโทษแม่ก็ฟ้าวสุดแล้ว
ฟ้าวใช้แนวกินคือมีหน่อยแท้
โอ้ยบอกหลายแม่เฮ็ดมาให้นะลูกอย่าให้แม่จั่งสั่นหลาย
ข้าเฮ็ดหยังอยู่ แม่นบ่แม่นเล่นโทรศัพท์บ่
อย่าบอกให้แม่จังสั่นหลาย
ฮะ โอ้ข้าว
พวกเจ้าคิดว่าข่อยสิตายแม่นบ่ เสียใจ กองเขาน้อยคาแม่ทุกเวอร์ชันนี่ตายเบิดมีแต่ข่อยนี่ละรอดพวกเจ้าหูเคล็ดลับข่อยบ่ข่อยสิบอกให้ นี่เด้บ่แม่นกองเขาน้อยดินี่ติบเขาใหญ่อยากรู้บ่ข่อยมาแต่ไส ขายของอีกละ จะไปซื้อได้โรงเรียนจอมศรีพิทยาคารนี่อยู่ใกล้ๆนี่ หรือว่าข้าพเจ้าบ่อยากไปอยากนอนสั่งอยู่บ้านผู้เจ้าก็กดไปที่เพจนี้เลย นี่แล้วเจ้าก็สิบ่ตายคือคอย ไปแล้วเด้อ
สานสรรพ์ เป็นการสรรสร้างเครื่องใช้ในครัวเรือนจากวัสดุธรรมชาติ โดยนำภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นเอกในเรื่องการจักสาน โดยใช้เวลาว่างสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ เพื่อใช้ในชีวิตประจำวันและสร้างรายได้เสริม
ด้วยภูมิปัญญาและ องค์ความรู้อันทรงคุณค่าจึงถูกนำมาถ่ายทอดให้แก่เยาวชนในท้องถิ่นคือนักเรียนโรงเรียนจอมศรีพิทยาคารให้ได้เรียนรู้กรรมวิธีต่างๆในการจักสาน จึงถูกนำมาสู่การพัฒนา และต่อยอดให้เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่น กระติบข้าว พัดแล้วก็ขันตักบาตรภายใต้แบรนด์สานสรรพ์
สานสรรพ์ เป็นการผสมคำจากแนวคิดหลักคือ งานจักสาน ที่สร้างสรรค์เป็นสรรพสิ่งต่าง ๆ ที่สามารถทำได้จากไม้ไผ่ เพื่ออนุรักษ์ พัฒนา และต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่และประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
จอมสีคือจอมใจ เป็นจอมดวงใจของเรา จอมใจคือจอมสี เป็นจอมความดีพี่น้องเรา ผูกรัก กับจอมสี ผูกไมตรีเป็นจอมใจ ไม่คิด จะนายนี้ ฉันรักจอมสีเป็นจอมใจ